มันบอกว่ามันไม่ได้ล็อกกัน
มาหลอกยังได้เสียงไขประตูแก๊กกักแก๊กกัก
ไผบอกบ่ได้หลอกกัน ลอกมาแล้วนี่ลุกมาไข่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ไม่ต้องอยู่ปิ้ง
11 โมงโอ้ยบ่แม่น
นก
เออ
8 โมงพี่น้อง8 โมง 14 นาทีเนาะ
11 โมง
กำลังพากันเข้าครัวสุลมุน
11 โมงกินข้าวเที่ยงว่านี่นะ
ที่ตำ ถั่ว ขัวจอหลี่
กี่หลอก
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะจีหลอกอะ
น้ำ11 โมงแล้วน้ำ
ปิ้งกบป้าดอาหารทางคือมาเลอะแทะ
มีแง่เลย
ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งเอี่ยนพวก
ขอบคุณพี่ดานะที่ซื้อกบให้กิน
พี่โตโน่ทำอะไร
วันนี้เพิ่นสิ โอนเงินมาให้ค่ากบ
สบายดีครับ ยังไม่ได้ทำ ทานเนาะ
โตโน่ก็เอาโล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 มาทั้งน้องสลากกับเขาใจพิษอย่างนักหน่วง
รถมั่วเลย
เกือบม่อมบ่ได้เงินนะฮะเออ
เดี๋ยวง่วงกินฟรี
มาสิว่าสติ้ง กบอีพ่อพางมาขายเด้อก็บ่ว่าแล้วทางนี้ก็นึกว่ามันเอามากิน
เราบอกกล้าว่าอยู่
เออ ทางโตโน่ก็บ่กล้าเว้า ก็บ่ได้ให้ไปตอกไปติดทางนี้ก็บ่เทอ้าลงแล้วนะโน่
มันมากินแล้วจ้ะเอ้ย
เจ้าเอ้ย
เก็บเบิด
เกือบเนาะทิว
เบิดก็เอาไหมใช่ไหม
เนี่ยหนูกัน เมื่อบ่ได้เล่นหนูเลย
เมื่อมาพอที่ถามหาเงินได้เฮ้ย
ได้เราทำ จะได้
ได้เงินนะบ่
เราทำ
เดี๋ยวป้าดาจัดให้ป้าดาคนสวยบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
มีจะได้ก็ได้จะก็ตามมาทำกับบ่จัก
เอาแสบไปกินเลย พาหมออ๋อ
ลูกจำอยู่
ไอ้โน่อันนี้ภูเขาคุณเจ้า ตำถั่ว
โน่กับกล้านอนอยู่เทิงไรเลี้ยงมานอนน้ำลุงเท่นคืนกัน มาทิวบ่อยู่ว่าซั่น
มัวยะเลยเหรอเนาะ
บ่ได้ยะ
โอ้ยจะกินยะในเช้า
ประตู
หากินจะจ่อย
ฮะ มาลูกมาโต๊ะเยอะ
เป็นเฮากับกินยะคือกัน
นายสั่งเนาะที่มาเฮ็ดฮะเฮา เสีย
หาเย็นเจ้าๆอยู่เฮาเลย
คนร้ายบ่
มา จากมาเฮาทั้งหน้าแล้วผู้เฮา
ชูมาจากโมง
สัตว์สองทุ่มเฮามาอาบน้ำนอน
โอ้ย2 ทุ่มชูบ่ทันไปซะ มันสิมา2 ทุ่ม
สองบน
เอาขึ้นปุ้งอยู่เทิงพูมันอันนั้นแหละมันแหลกแล้วขึ้นปุ้งอยู่เทิงเนาะ
3 ทุ่มเลยเนาะ
หัวไปสิจ้างนำ มีเอื้อยใส่น้องอ่ะ
ไปยังโมงไปเนาะ เอาไป2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มหัวข้าง
ใช้ปลาสุกเจ้าหน่ะปิ้งแล้ว
ยัง
ไป เอามาอาบน้ำนอนบ้าน
ปิ้งไว้เด้อเด้อ
ปิ้งปลาไหนที่จิโน่จิโน่ว่า
เออกินข้าวแล้วละปิ้งไว้เจ้าหน่อยลุงลงมาแล้ว
เอออันมักเล่น
มึงเอาอย่างมาเต็มกล่องแท้
มักเล่นไม่ใช่มักซินเฮ็ด
บ่ต้องเอาไกลดอก
ดูกับผัวทำไมเอื้อย มีแต่ผัวกูทำให้กิน
นั่นแหละ มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละอ้วน
บ่ปีน เขาสิบ่เอาเมียนะ
ตอนเป็นสาวก็แม่ทำให้กิน
เขาบ่ได้เข้าครัวได้บ่
งานหนาจากคือมองค่ะ
ยังไม่ทัน โอ้แป้ง
อ๋ออากาศคุณไป อากาศมืดปะวะ อากาศมืดปะวะ
มันหาเรื่องกูนะ เฮ้ยเอื้อยมันถิ่มขยะบ่ถือเรื่องใดจัดการมัน
ยาบดลิ
ตีมือมัน
ยาบดลิ
เกี่ยวกับยังกับยา น้องซิว ตำมะถั่วให้กินนะวันนี้
ซิมก่อน
แซ่บไม่แซ่บก็ต้องกินมันบอกว่า เป็นยังไง
จาง
พอมึงว่ากินจืดๆไว้ ไม่ให้กินเค็ม
จริงว่ามันก็ไม่ได้กินเลย จีเข้มๆหน่อยจักหน่อย
ผมดูมันไปวนค่ะ นี่แค่นอนเมฟมันก็เมฟนั่นเลย ยกมายกมา
บ่อยากแซ่บนะ
เอาบอนแม่เนาะ ถ้วยตะแกรงน้ำมันไอ้หนูนะ
ต้มต้ม
ตักตุ่ม
ต้ม เบิ่งเนาะเดี๋ยวผมไปล้าง
สามคนก็เต็มครัวพี่น้อง
เอาเพิ่มอีกคนหนึง
ห้ามห้ามห้าม
คนครัวพอดี
เฮ็ดยังนะ อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
กินอยู่ใช่ไหม
มั่งได้มันดีไปแล้วไปกินจะตูบแล้ว
ก็สู่กันได้หนู
แม่จ๋า มาได้ลูกมาเด้อ ไอ้ก้อนไปผลไก่มันกินก่อน
น่ะ เฮ้ยกินข้าว ยังแย่กินข้าว มานอนด้วยไหม กินข้าวเย็นกับข้าวอ่อน บ่เป็นหยัง
แล้วเหลืออย่างใส่
กินรถชุนอย่าไปสอกกับมัน
เดี๋ยวบ่กินจะทาแล้วจะทาแล้ว
เออ
แต่ว่า
กินโดสองคนชุนอย่าไปรีโล
เจ้าบ่กินดิสะ
กินได้บ่ซอมดุซอมเตา
เสือกผูกมันเวียนซะ
ไม่ใช่ควายนะ เอ๊ะบักโก้ อู้
แซ่บบ่น้อง
บักเขาไปนอนใน
ก็ให้มัน
บันจงห่วง
โอ้ยสองหนุ่มเหมาะตำเองกินเองนักเลงพอ
ตีกันคาพาเข้า ปูนติบข่าวมันก็โจกคนละติบ
เบอร์
ปูน พายธงคนละธงอีก
แซ่บอยู่เนาะ
เสือคล้ายๆกันอีกยับเขาห้ากันก็สู้
คุณป้าบ่สงสารบักซองแสบนะบ่เนาะ
คุณป้าอะไรเนาะ
บ่มีขนมกินอะไรป้าเอ้ย
เออคุณป้าทาง
หิวเลย ป้าดา ป้าดาน้องโตโน่หิวขนมแล้วว่าซั่น
หิวแล้วเหรอ
ดูสองผัวเมียเขาทำอะไรกันเหรอ กินข้าวเหรอ
กูคนไหนเป็นผัว ยกมือขึ้น
อืม
กูว่าฝั่งนู้นเป็นเมียแน่นอนเลย
บ่ใช่
มาโน่ โน่ข้างคืนนะได้จักเชื่อ
เยอะคือเมื่อกี้จะแม่มึงถ่ายยัง
บอกแล้วโน่กินแล้ว
โอ้ยเอื่อยแล้วจะผัวเรามากินมัน
มึงกินกับยัง กินงานศพปุ๊
เดี๋ยวมันไปยังโม่นะ
เขาเจะเห็นยังกิน
แบตมันเต็มยังหน่อยก็พันกับ80% นี่แหละ
พระเจ้าบ่ได้มาสั่นบังให้โลดที่ปะเนาะ
มันสิอึดดิ เขาเจะเห็นยังกินเยอะไหม
ปิ้งซี่แล้วก็ หัวหมู
เฮ้ยไม่กินข้าว
ต้มไก่ มันขา30คำนะ
คืนนี้เขาเจ้าขาไก่บ่
ขาทั้งสองสองสามเลย
มีอะไรก็มึงกินกับเขาแล้วแหละ เองกินเอง
ตามเองกินเองเด็กเลี้ยงพ่อเว้ย
หัวหมุนเมื่อคืน
ใครบอกบ่แซ่บตบเอาโลด
เป็นที่สามหัว
อย่าจับมันสิบ่เบิด
มาอยู่จับเอา
ไปจับตีมือ
คุยเอา
มันเกิดยังร้ายอยู่เลยกูอีโลด
คุณป้า พี่ดาตัวโน้นหิวขนมแล้วสัน
เท่าขยะคือกันเช้าๆบ่กล้าเว้า
FC เป็นอยู่ไส บอก FC มึง ไอ้เคนอย่าที่จนทำ ชูนุ่ม
บ่ให้ยับ
เก่งจังเลยไปเล่นไปลูกไปเล่นไป
ไอ้เท่นเนี่ยยังมึงหามบ่ไอ้เท่นเนี่ยยัง
ไอเทนจีจนฮัม
โอ้ยมึงคือพ่องเป็นแท้ บ่
ระดับนี่นะ
เรื่องตักมันผสม
เป็นทหารกัน
ตักผสมมันเบิดบ่
กัมพูชาบ่ เป็นทหารกัมพูชา
มันก็บ่แบ่งเลย
แสบอยู่สู
โอ้ยไข่เสีย
เดี๋ยว
พอไว้อันนั้นไว้บัดแจก
อะไรพี่น้องจ้าเนาะมันนี่ก็เบิ่งซ่องหนุ่มกี้ขาวประสั้นกันกินเบอร์เดอร์ตามหมกถั่วนะสู้
ไปไหน
พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีเนาะ
บ่ตามทับไปเจาะ
โอ้แสบหน่อยไปพุ่นละ มาพอกแม่ไอเทนตีกระจนทำ
ดอกไม้ใคร ดอกไม้ลุงกี่น้อย
ขี้ดื้อหน่อย ดื้อคักดื้อแน่
ยิ่งยังไง
ห้องไพ่ไอ้หนู
แล้วพี่ลูกชิ้น